สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ Feel Good วันนี้ผมมาแนะนำร้านอร่อยนะครับ ที่ผมมากินแล้วผมชอบมากนะครับ ก็คือชื่อร้านว่าร้านซูเปอร์เกิร์ลนะครับ ซึ่งพี่เขาเป็นเชฟนะครับ แล้วก็เขามาเปิดร้านเองที่นี่นะครับ ก็คืออยู่ตรงข้ามวัดสปุง คืออยู่ที่สี่แยกสปุง ถ้าคุณเคยมากินส้มตำเป่าปาก ก็คือขับเลยมานิดนึงก็จะเจอร้านนี้นะครับ จะมีป้ายแดงๆเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวขาหมูผัดกะเพราอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาหารที่กินที่ร้านนี้ไม่ใช่มีแค่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าข้าวหน้าเป็ดอย่างเดียวนะครับ ก็มีสปาเกตตี้มีอะไรอย่างที่ผมสั่งมาวันนี้ แต่ที่เด็ดที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือปอเปี๊ยะกุ้ง อันนี้เป็นปอเปี๊ยะกุ้งนะครับ ซึ่งเอาราคาไหม ถ้าผมบอกราคาคือทุกคนจะตกใจ นี่คือห้าสิบบาทนะครับ ใช่ไหมครับพี่หกสิบบาทใช่ไหมหกสิบบาทกับกุ้งทั้งตัวนะครับ ซึ่งอร่อยนี่ผม confirm เลยว่า ถ้าคุณกินนี่คือ feelgood แต่ตอนนี้ผมยังกินไม่ได้เพราะมันร้อนมากนะฮะ <coughs> ก็คืออาหารเนี่ยก็คือราคาพื้นฐาน โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือชามดูชามก๋วยเตี๋ยวอะครับ คือใหญ่มากนะครับ ใหญ่ทั้งชามแล้วก็ให้เยอะด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวที่ชามเท่าไหร่ครับพี่ก๋วยเตี๋ยวชามห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทคุณได้กินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เครื่องดื่มก็มีปกติให้ทานนะครับ เมนูก็คือมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านมาที่แยกสปุงนะครับ ก็คือตรงอำเภอป่าซางนะครับ ก็มาลองแวะทานดูซูเปอร์เกิร์ลแต่เมนูแนะนำนะครับ ที่คุณจะต้องมาทานเลยก็คือปอเปี๊ยะกุ้งจานนี้นะฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจผญ๋าลายคำ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับปอเปี๊ยะกุ้งเนี่ยก็ค่อนข้างเย็นลงแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็เริ่มทานแล้วนะครับ ที่ร้านซูเปอร์เกิร์ลเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ผมจะให้ทุกคนเห็นว่าปอเปี๊ยะกุ้งเนี่ยหน้าตามเป็นแบบนี้ แล้วเวลากินมาข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมกินให้ดูก่อน ใครกินไม่เป็นให้ดูนะครับ ผมจะกินให้ดูก่อน <laughs> นะเห็นกุ้งเป็นตัวตัวไหมเห็นไหมฮะดูในนี้นะครับ ซึ่งมันอร่อยมาก จริง แนะนำให้ทานเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือพี่เขาเอามาให้ทานด้วยก็คือขนมจีบ ขนมจีบตัวนี้เนี่ยทำเองใช่ไหมครับพี่ทำเองนะครับ ซึ่งขอดมก่อน ซึ่งมันจะหอม มันจะเป็นคล้ายๆรสชาติ กลิ่นมันจะเป็นจีนแท้เลยนะ กลิ่นมันจะไม่จัดนะครับอืม หอม อ่าผมกินมาหลายที่นะครับ แต่ละที่จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน หมูป่าช่อที่นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งแล้วก็ ตัวขนมจีบเนี่ยจะรสไม่จัดมาก คือมันรสชาติจีนแท้ๆพูดยังไงจีนแท้ๆใช่ไหมคือคนจีนเนี่ยเขาจะกินจืดไปเลยครับมันไปเลย หรือว่ามีรสชาติอะไรแบบกลางๆแต่อันเนี้ยมันจะมีความหอมของสมุนไพรอยู่ข้างใน แล้วก็รสชาติก็คือจะไม่จัดมากแต่พอเวลากินกับน้ำจิ้มมันจะพอดีนะครับ ก็อย่าลืมมานะครับเนี่ยบรรยากาศร้านก็สะอาดนะครับให้คุณนั่งทานได้สบายนะครับมีอาหารไทยจีนฝรั่งพร้อมนะฮะ อ่าดูหน้าเชฟพี่เขานะครับ นะฮะพร้อม <laughs> ก็ยังไงอย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งนะครับก็คืออยู่ที่สปุงนะครับอยู่ตรงข้ามกับวัดสปุงเลยฝั่งที่เราจะไปเชียงใหม่พูดง่ายๆเอางี้ คุณมาคุณเคยมาส้มตำเป่าปากเลยส้มตำเป่าปากมานิดนึงคือร้านนี้เลยนะครับซูเปอร์เกิร์ลอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ